V extra presented by coke
ต้องซ่าต้องกล้าต้องโค้ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Voice นอกจากเป็นเวทีที่เฟ้นหาตัวจริงเสียงจริง ยังถือว่าเป็นเวทีที่ทุกคนได้มาพิสูจน์ความกล้า ทุกคนที่เดินทางมาที่เวทีนี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นก็คือรักในเรื่องของดนตรี และรักในเรื่องของการร้องเพลงครับ
และจุดนี้เองนะครับที่ทำให้พวกเขาปรับจูนเข้าหากันได้โดยง่าย และเกิดเป็นมิตรภาพและความผูกพันที่น่าประทับใจครับ
พี่คิมเขาก็เป็นคนที่ทุ่มเทครับให้กับลูกลูกทีมเขาอะครับ เวลาเขามาเขาก็จะซื้อขนมอะครับมาให้กินนะครับเวลาเขาไปซ้อมเขาก็จะตั้งใจซ้อมซ้อมให้ผม
วันแรกที่ได้ยินเสียงเรานึกว่าเป็นผู้หญิงสักประมาณ ยี่สิบแปด
งานหนักงานเบาจ้างใครเขาทำแทนก็ได้ เก็บแรงไว้กอดลูกชาย
แต่พอหันมาแล้วเจอเด็กเด็กผู้ชายด้วย แล้วตัวกระเปียกหนึ่งเท่านี้ มัดมายะทำไมไม่ไปเรียนหนังสือ <laughs> นึกในใจ แต่แต่ว่าพอหันมาคือความสามารถเขาเหลือเกินนะ
พี่คิมเขาเป็นคนที่เข้าใจลูกทีมว่าต้องการอะไร พี่คิมเนี่ยอาจจะให้แบบคำแนะนำในสิ่งที่เราแบบว่าทำไม่ได้ แล้วเราต้องทำให้ได้ เพราะว่าการที่การที่เราเป็นนักร้องเนี่ยไม่ว่าจะได้โจทย์เพลงอะไรเหมือนที่พี่คิมเคยบอก เราต้องร้องได้
วันแรกที่ได้ยินเสียงตุลบนเวทีเรารู้สึกเออเสียงแปลกเนอะ
You got me begging you for mercy. Why won't you release me?
ฝรั่งเขาจะเป็นเสียงแบบนี้คนไทยจะหายาก เราก็เลยกดเลือกเขา
Why won't you release
ตุลเป็นเป็นคนที่เสียงเล็กแหลม เป็นคนที่เลียนแบบเลียนเสียงคนเก่ง เป็นโชคดีที่ธรรมชาติได้ให้ความแปลกไว้กับกับตัวเขาเองโดยที่เขาไม่ต้องไปดัดเสียงมากอะแล้วมันก็เป็นของมัน
ลักษณะของโค้ชเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ ตรงไปตรงมาหรือดูแรง เพราะว่าโค้ชเอ่อ บางทีจะมีคำพูดที่มันแบบชัดเจน มันคือความหวังดีแล้วมันแอบตลกด้วยซ้ำ
จูนในรอบในรอบ blind เราสัมผัสได้ถึงเส้นเสียงที่แข็งแรงของเขา เป็นหนึ่ง choice ที่น่าเลือกมาก
You must not know about me. You must not know about me.
จูนเป็นคนที่ปรับตัวดี จูนเป็นคนมีสัมมาคารวะ แล้วก็ จูนเป็นคนมีจิตใจอ่อนโยน ทัศนคติหรือนิสัยเนี่ยมันสำคัญกว่าเสียงร้องสำหรับทีมเจนนิเฟอร์คิม
เขาชอบ take care คนอื่นรู้สึกเรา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 สัมผัสได้อะไรเงี้ยไม่ใช่แค่โค้ชสอนร้องเพลง สอนด้านการประพฤติการคิดอะไรต่างๆ ทีมเราทุกคน happy กับพี่คิมแล้วก็ พี่คิมสอนเยอะมาก
Her hair, her hair falls perfectly without her trying.
พี่พี่ตื่นเต้นมากพี่รีบตบโอ้โหแย่งเลยเนี่ยเราหาเด็กไทยคนไทยที่ร้อง อาร์ แอนด์ บี แบบเข้าไปอยู่ในเลือด อยู่ในกระดูกอยู่ใน ทุกส่วนในร่างกายของเขาแล้ว ไม่เจอหาร็อกง่ายกว่าไหม
แทบจะเป็น แม่ของพวกเราไปอีกคนแล้วตั้งแต่ เช้ามาคือดูแลเราทุกอย่างตั้งแต่ในห้องซ้อม สอนเราทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องบนเวทีเรื่องการร้องเพลง เรื่องการใช้ชีวิตข้างนอกของเราการพูดการจาแทบจะทุกอย่าง ขอบคุณพี่คิมมากๆเลยค่ะ
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่คนส่วนใหญ่ร้องตามต้นฉบับแต่เด็กคนนี้เขาสามารถบิดตัวโน้ตบางตัว ให้ต่างจากต้นฉบับแล้วมันก็เข้า กับเสียงของเขาเข้ากับดนตรีในแบบที่ที่เป็นอะคูสติก เราบอกว่า อีนี่มีของ เป็นเด็กที่แบบซื่อมากอ่ะ ใครจะพูดคำนี้ออกมาได้ในเวลาที่ที่มันหน้าสิ่วหน้าขวานขนาดนั้นบนเวทีอย่างนี้อ่ะ พี่ พี่ต้องรักษาสัญญานะพี่อย่าหลอกหนูนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
เชิญเชิญเชิญ
พี่คิมคะรักษาสัญญาด้วยนะคะ หนูเลือกพี่คิม
รักษาสัญญาด้วยนะคะ
จะเรียกได้ว่าแบบ เป็นคุณแม่คนที่สอง <laughs> ได้เลยเพราะว่าพี่คิมไม่ได้แค่เป็นโค้ชในการร้องเพลงครับ พี่คิมให้คำแนะนำทั้งการวางตัวทั้งการใช้ชีวิต
แต๊กนี่วันที่ฟังเสียงเขาแล้วก็กดมาเราเราเราชอบตั้งแต่ประโยคแรกๆที่เขาร้องแล้ว
You've been on my mind.
เราชอบผู้ชายที่สามารถทำเสียงเล็กก็ได้เสียงใหญ่ก็ได้
So I dare to let me be
ถ้าสมมุติเรานึกในใจว่าขอคุณสมบัติสิบข้อร้องมาครึ่งเพลงอ่ะได้มาเก้าข้อแล้ว
รู้สึกว่าพี่ก้องจะมีความเป็นมืออาชีพมากๆและค่อนข้างที่จะเข้าใจดนตรีได้ดีมาก feeling ของอารมณ์เพลงพี่ก้องค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์การใช้เวทีมาเยอะมากๆฉะนั้นหนูว่าพี่ก้องเนี่ยเจ๋งมากๆเลยค่ะ
สวยก็เป็นคนที่มีเสียงที่หนาแน่นเป็นเสียงเต็ม
Sometimes I love you Sometimes you make me blue
โอ้เสียงแน่นจริงๆตัวก็แน่นด้วย ตัวเริ่มเลย อืมก็สมแล้วที่เสียงหนักแน่น ตามทรงเลย <laughs> พอได้รู้จักกันไปได้ทำงานกันไปก็เขาก็ร้องเพลงนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แล้วก็ทำได้ดีด้วย
เราเก่งมากเพราะพี่ก้องเขาจะ เป็นคนแบบว่าเหมือนหน้านิ่งๆเข้าถึงยากอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพี่ก้องเขาเป็นคนน่ารักครับมีมุกตลกแบบแฝงในความนุ่มนวลของเขาในความนิ่งของเขา
พี่ก้องสัญญาผมไว้ครับว่า เราจะหันหลังชนกันแล้วเล่นกีตาร์ไปด้วยกัน <laughs> แต่ผมไปไม่ถึงตรงนั้นแล้วครับพลาด อ่ะก็บอกว่าพี่ครับเสียดายผมไม่ได้ไปตรงนั้นบอกไม่เป็นไรโอกาสหน้าก็มี
ที่เลือกคู่ดูโอเพราะว่าแน่นอนดูโอมีเข้ามาน้อยมาก
ความจริงใจให้แก่กัน พึ่งพากันด้วยความอุ่นใจ
ความที่มาเป็นดูโอเรียบเรียงเสียงประสานได้ไพเราะเอาเพลงผมมาร้องอีกแล้วและก็ arrange ให้มันเปลี่ยนไปซึ่งทำได้ดีด้วยอันนี้ถือว่าเป็นความเก่ง ผมก็เลยเลือกเขาเข้ามา
พี่ก้องเนี่ยน่ารักนะคะ หล่อแล้วก็ใจดีนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ ก็อยากขอบคุณโค้ชก้องมากๆนะคะ ที่ช่วย train โมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้โมนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
ฝนก็เทหัวใจก็เซเวเวนะ
แตงโมก็มีเสียงที่พิเศษมีน้ำเสียงที่น่ารักแบบลุลาอะไรเงี้ยซึ่งในทีมผมยังไม่มีตอนนั้นตั้งใจทำงาน แล้วก็เปิดรับ หมายถึงว่าเราบอกอะไรเราสอนอะไรไปก็ พยายามที่จะฟังพยายามที่จะทำตามแล้วก็เปิดรับในเรื่องที่เราพยายามที่เราอยากจะบอกเขาอะไรเงี้ย
ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ เหมือนคนไกล จมน้ำตาย เห็นอะไร
ผมฟังนัดครั้งแรกผมไม่คิดว่าเขาอายุสิบหกนะ ผมคิดเหมือนเขาอายุสักสามสิบห้าหรือสามสิบเจ็ดแล้วก็คงจะร้องอยู่ตามคาเฟ่หรือตามสวนอาหารอะไรมานานแล้วแต่พอไปมาหันมาอ้าวสิบหกเอง โหทำไมร้องได้ขนาดนี้ วันพ่อพอดีห้าธันวาเขาก็เขียนมาสุขสันต์วันพ่อค่ะพี่ก็เปรียบเหมือนเป็นพ่อหนูอีกคนผมก็ฟังดีนะอีกมุมมันจะผู้ใหญ่ไปไหมเนี่ย
เป็นคนที่แบบ นัทชอบมากๆเป็นไอดอลของนัทเลยขอบคุณจริงๆนะคะที่พี่ก้องเอ่อเลือกหนู
แอนขอบคุณมากๆที่พี่ก้องกดหันมาเลือกแอนตั้งแต่ ได้ยินเสียงของแอนที่ร้องเพลงสมสารตั้งแต่ Blind Audition
หากเธอมีใจก็กดหันสักหน่อย
ก็คือเลือกมาจากบ้านเหมือนกันว่าจะเลือกพี่ก้องและสุดท้ายพี่ก้องก็กดหันกลับมาเลือกจริงๆพี่ก้องเปรียบเสมือนพี่ชายคนหนึ่งและ พร่ำสอนแอนมาตั้งแต่แรกๆเลยที่อยู่ในทีมตรงไหนไม่ดีตรงไหนร้องยังไงพี่ก้องก็จะสอนมาตลอดบอกมาตลอด
ตอนแรกเลยผมคิดว่าผมอยากจะได้เด็ก แว้นๆกวนๆสักคนหนึ่ง หันไปปั้งโอ้โหกระโปรง กระโปรงสั้น มันยังไงวะเนี่ยเออผมก็ฮามากเลยอะ เออลุคแบบนี้แต่ร้องเป็นอีกแบบหนึ่ง เฮ้ยมันเป็นอะไรที่คอนทราสต์กันมากเลยอาจจะเป็นคนที่กลัวๆนิดหน่อยกลัวจะทำไม่ได้กลัวจะจะได้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆก็ทำได้ดีเสมอ
จะโทษดินจะโทษน้ำ
น้องนนท์นี่ตอนนั้นผมก็ยังอยากได้ผู้ชายอยู่เขาก็มีน้ำเสียงที่ ที่ดีที่ได้มาตรฐานอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ยินทีเด็ดเขาวินาทีสุดท้ายกดเลือกนนท์เข้ามาแต่พอบอกว่าไหนๆลองร้องที่ถนัดสิร้องให้ฟังหน่อยอะไรก็ได้ที่คุณถนัด
ล่องเรือมาหารัก สักคน
เท่านั้นแหละ เรามีเพชรอยู่ในมือแล้ว แต่จริงๆเขา ได้อยู่กันไปได้คุยกันไปได้ทำงานกันไป เขามีของเยอะขึ้นเรื่อยๆ เขามีเสน่ห์ ในการพูดคุยในการเล่นในการ ที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นก็สามารถที่จะร้องเพลงอะไรก็ได้ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่าจะต้องเป็นลูกทุ่ง ลูกกรุงเพลงพี่เบิร์ดก็ยังร้องเพราะเลย
ถ้าหากครั้งนี้ ไม่มีเธอลวงหลอกไว้
เออร้องเพราะแบบขนลุกอ่ะไม่ใช่ร้องเพราะธรรมดานะแปลว่าคนนี้เนี่ย สามารถที่จะเป็นนักร้องแบบไหนก็ได้
ขอบคุณครับที่ รอบ Blind Audition เอามือแปะปุ่ม กดคำสุดท้ายของเพลงผม ตอนร้องนั้นผมหมดหวังจริง พี่ก้องก็ให้โอกาสนั้น เพราะว่าผมมารายการนี้ ผมไม่ได้จะมาชนะ มาขออะไร ผมขอแค่โอกาสตรงนี้เพื่อ ได้มาทำสิ่งที่ผมไม่เคยทำครับ
ความประทับใจและมิตรภาพดีๆแบบนี้ยังมีให้ได้ชมกันต่อครับ
ช่วงหน้านะครับไปชมความสนุกกันต่อใน The Voice Marathon Presented by Coke ครับ
ต้องซ่า
ต้องกล้า
ต้องโค้ก
V extra presented by coke.
ต้องซ่าต้องกล้าต้องโคก